สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองนะครับ และก็นักเรียนชั้นป .5 ของครูตะวันที่น่ารักทุกคนเลย สวัสดีนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับ ก็หวังว่า นักเรียนยังคงติดตามคลิปแล้วก็เรียนวิชาวิทยาศาสตร์กับครูอยู่นะครับ ยังไม่จบบทที่ 3 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับนักเรียนครับก็เป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ครับ ตามชื่อคลิปเลย เนื้อหาจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราใจเย็นๆสักนิดหนึ่งไปดูผลงานของเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งมาสัปดาห์ที่แล้วว่าคุณครูจะคัดผลงานใครมาบ้าง มีผลงานใครที่แบบแปลกตาแล้วรู้สึกว่ามีความคิดสร้างสรรค์อะไรบ้าง ไปดูกันครับ ไป
ดีครับ ผมเด็กชายธนพลประสาทศิลป์ป .5/6 เลขที่ 20 วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทางเคมีนะ ขั้นแรก ให้เราใส่น้ำส้มสายชูลงไปในขวดนะครับ ขั้นที่ 2 ให้เราใส่เบกกิ้งโซดา ลงไปในลูกโป่งนะครับ ขั้นที่ 3 ให้เราเอาลูกโป่งมาครอบตรงปากขวดให้แน่นเลยนะครับ ส่วนขั้นที่ 4 ให้เราเทเบกกิ้งโซดาที่อยู่ในลูกโป่งลงไปครับ มันจะเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้ลูกโป่งพองตัวขึ้นครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายจามอเซียงหลิวป .5/2 เลขที่ 20 ครับ วันนี้เราจะมาทำผงการ เคมีนะครับ นี่นะครับ นี่นะคะลูกโป่งก็จะแบบนี้นะครับ ครับมันก็จะแบบนี้นะครับ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะวันชื่อเด็กหญิงพนิษฐ์นันชาติมานะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะทุกคน นี่ <laughs> น่าจะไม่ร่วงมา3 2 1เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว เอ้ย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 เฮ้ยอันนี้มันกระเด็นเข้ามาในนี้เลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกรทีวงศ์เชวงศ์อยู่ชั้นป .5/1 เลขที่ 5 วันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นั่นคือเหล็กที่ขึ้นสนิม ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะแย่แน่ๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมีบางคนถามว่าสนิมเกิดขึ้นได้ยังไง สนิมเกิดจาก อากาศ น้ำ หรือความร้อน ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้โลหะมีคุณสมบัติ แตกต่างไป เช่น สีเปลี่ยนไป ถ้าเกิดเป็นแบบ นี้ต่อไปคงไม่ดี และ จะทำให้ความคงทนของเหล็กนั้นน้อยลง ซึ่งถ้าเกิดไปแบบนี้ต่อไปจะทำให้เหล็กผุกร่อนแล้วไม่เหลือได้ ผมขอจบการอธิบายเพียงแค่เท่านี้ ขอบคุณครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิศราบุตรกันหาป .5/1 เลขที่ 28 วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เราไปดูกันเลยนะคะ หนูจะทำไข่เจียวนะคะ แล้วก็ต้องมีไข่แล้วก็ถ้วยนะคะ ก็ทำกันเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นแล้วก็ตีไข่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะปรุงกันนะคะ แล้วแต่ก็ได้ค่ะ หนูได้ปรุงมาแล้วนะคะ แล้วก็ตีไปอีกรอบเลย แล้วก็ต่อไปเราจะไปทอดกันนะคะ ไปแล้วก็ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็รอให้น้ำมันมันเดือดนะคะตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะเทไข่เจียวลงไป แล้วก็พลิกไปพลิกมารอให้มันสุกนะคะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเตาเลย แล้วก็เอาใส่จานนะคะ แล้วเราก็จะได้ไข่เจียวน่ากินน่ากินแบบนี้แล้วนะคะ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับนักเรียนเมื่อดูผลงานของเพื่อนๆเสร็จนะครับ เรามาเข้าสู่การทบทวนเนื้อหาครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราได้เรียนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารทางเคมี เราจะไปดูเนื้อหานะครับในหนังสือแบบฝึกหัดท้ายบทที่2นะครับที่หน้า 109 ครับ ใครที่มีหนังสือก็ดูไปพร้อมๆกัน ใครที่ไม่มีก็ดูกับครูได้เลยนะครับ มาที่ข้อ1ครับนักเรียน มีเหตุการณ์มาให้นะครับ เกี่ยวกับปรากฏการณ์หินงอกหินย้อยในถ้ำ เป็นถ้ำเขาหินปูน นะครับเกิดจากน้ำฝนรวมตัวกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ในอากาศนะครับกลายเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งเป็นกรดอ่อนครับไหลไปตามก้อนหินและ กัดกร่อนหินปูน หรือแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ในหินเกิด เป็นสารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตไหลไปตามผนังครับแล้วก็หยดลงสู่พื้น ซึ่งแคลเซียม ไฮโดรเจนคาร์บอเนตเนี่ยจะสลายตัวได้ น้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนต เมื่อน้ำระเหยหมดนะครับก็จะเหลือตะกอนแล้วก็กลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตสะสมตัวเป็นหินงอกหินย้อยนั่นเอง สรุปการเปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อ1ครับ น้ำฝน นะบวกกับสารกอสารกอที่ได้นั่นคือสารอะไรครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะตามภาพเลย ได้เป็นสารขอสารขอที่เกิดขึ้นคืออะไรครับกรดคาร์บอนิกนั่นเองและสารขอบวกสารคอจะได้เป็นสาร แคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตตามเหตุการณ์นะครับและ สรุปเหตุการณ์นะครับก็คือการเกิดหินงอกหินย้อยเนี่ย เหตุการณ์ที่1ครับน้ำฝนบวกสารกอได้เป็นสารขอ เฉลยครับสารกอก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สารขอก็คือกรดคาร์บอนิก นะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่2เนี่ยสารขอบวกสารคอ นะครับ แล้วได้เป็นสารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตสารคอก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเอง นะครับ จากเหตุการณ์ทั้ง3เหตุการณ์เนี้ย เป็น จากเหตุการณ์ทั้ง2เหตุการณ์นี้นะครับทำให้เกิดเหตุการณ์ที่3ก็คือ สารละลายแคลเซียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต แตกตัวกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตน้ำแล้วก็กรด แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองครับชื่อศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นักเรียนอาจจะสับสนนิดนึงชื่อว่า ไม่ยากจนเกินไปนะครับไปดูข้อต่อไปกันครับนักเรียน ข้อที่2ครับการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่1 2 3ที่คุณครูได้อ่านเหตุการณ์มาเนี่ย เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือทางเคมีครับ นะ เพราะแล้วก็ เพราะอะไร นะคำตอบก็คือ เหตุการณ์ที่1ครับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะเกิดสารใหม่ที่เรียกว่ากรดคาร์บอนิก ข้อ2ครับ เหตุการณ์ที่2ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะเกิดสารใหม่ก็คือเป็นสารละลายแคลเซียม ไฮโดรเจนคาร์บอเนต เหตุการณ์ที่3ครับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเช่นกัน เพราะเกิดสารใหม่ นะครับเพราะเกิดสารใหม่ที่เรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนต แล้วก็น้ำ แล้ว ก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ นักเรียนก็สามารถจดบันทึกลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะครับใครไม่ทันก็กดหยุดกด stop กด pause ไว้นะครับ ข้อ 3 ครับนักเรียน การเปลี่ยนแปลงใดต่อไปนี้นะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะอะไร นะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเพราะอะไร ให้นักเรียนวงตามภาพคำตอบนี้เลยครับก็คือ 1 ครับการเกิดฝนกรด การเผาไหม้นะแล้วก็การจุดพลุ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ ทางกายภาพนะครับ เอาละครับนักเรียนเมื่อเราได้ทำการทวนเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้วนะจากแบบฝึกหัดที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวครูจะพาเข้าสู่บทเรียนของเราเลยไปกันเลยการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้เนี่ย เข้าใจง่ายๆเลยครับนักเรียนตามภาพนี้นะครับครูจะแบ่งออกเป็น ภาพซ้ายและภาพขวาครับ จะเห็นไหมครับว่าภาพซ้ายเนี่ย เมื่อสารเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว สารสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ แบบนี้ที่เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับได้ครับง่ายๆเลยเช่น การหลอมเหลว การกลายเป็นไอ หรือแม้กระทั่งการละลาย นะครับ ส่วนด้านขวามือเนี่ย การเปลี่ยนแปลงแบบผันกลับไม่ได้นะครับก็คือ สารเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วแล้วเกิดสารใหม่ครับ ซึ่งไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ เช่นการเผาไหม้การเกิดสนิม หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นักเรียนพอเห็นภาพนี้แบ่งเป็นภาพซ้ายและภาพขวา น่าจะพอนึกภาพออกครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือไม่ได้ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นั่นเอง ง่ายๆเลยครับทางกายภาพผันกลับได้ ทางเคมีผันกลับไม่ได้โอเคนะครับเนื้อหามีประมาณนี้เองง่ายๆเลยครับนักเรียนฟังปุ๊บพอจะนึกภาพตามแล้วก็เข้าใจได้อยู่เนาะโอเคนะครับต่อไปจะเป็นการสาธิต การทดลองมีการทดลองแปลกๆใหม่ๆมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างไป ในการทดลองเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงผันกลับไม่ได้นะครับในวันนี้เนี่ยครูจะหยิบยกในเรื่องของการเผาไหม้มาครับครูเตรียมกระดาษมานะครับแล้วก็มีไฟแช็กด้วยจะสังเกตนะครับว่าทุกๆการเผาไหม้จะเกิดความร้อน เมื่อเกิดความร้อนจะเกิดอันตรายครับนักเรียนครับถ้านักเรียนจะสาธิตหรือว่าทดลองตามครูเนี่ยก็ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ที่บ้านเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับนักเรียนนะครับมาไปดูกันครับ กระดาษเนี่ยมีคุณสมบัติติดไฟได้ใช่ไหมครับนักเรียนแล้ว ความร้อนที่เกิดจากไฟเนี่ยจะทำให้กระดาษนะครับเปลี่ยนคุณสมบัตินะครับจากกระดาษที่เป็นของแข็งเนี่ยก็กลายเป็นขี้เถ้านะครับเป็นผงแบบนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้แบบนี้ครับ ครูใช้เป็นตัวคีบแล้วกัน แบบนี้ เห็นไหมครับว่ากระดาษจะเกิดการเผาไหม้เห็นไหมมีเปลวไฟมีควันแล้วก็ลักษณะที่ถูกเผาไหม้เนี่ยจะมี เปลี่ยนสีนะครับเป็นสีดำ แล้ว ส่วนที่ถูกเผาไหม้เนี่ยจะกลายเป็นขี้เถ้าแล้วก็ เป็นผงหล่นลงไป สารที่เกิดเนี่ยกระดาษที่ถูกเผาไหม้เนี่ยจะเกิดเป็นสารใหม่นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกลับมาเป็นสารเดิมได้โอเค ต่อไปครับการทดลองต่อไปเนี่ยเป็นการทดลองที่ต้องบอกว่าต่อยอดจากเมื่อกี้แล้วกันเมื่อกี้เราเผากระดาษใช่ไหมครับคราวนี้เราก็จะเผากระดาษเหมือนกันแต่เราจะทำให้กระดาษเนี่ยเกิดการเผาไหม้แต่ ไม่ถูกเผาไหม้ งงไหมนักเรียน เกิดการเผาไหม้แต่ไม่ถูกเผาไหม้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับคุณครูก็มีสารทั้ง2ชนิดนะครับ สารแรกครับเป็นของเหลวที่เรียกว่าแอลกอฮอล์เป็นของเหลวสีใสนะครับ ครูก็ได้เทลงไปเลยเทใส่จานหรือว่าใส่ถ้วยหรือใส่แก้วก็ได้เพื่อที่จะผสมกันนะครับละลายเป็นสารละลาย ครูก็เทไปเลยครับ แล้วก็เราก็เติมน้ำครับ เติมน้ำไปนิดนึง โอเค แล้วก็เติมเกลือ เกลือที่ว่านี้ก็เป็นแบบเกลือแกงทั่วไปครับเกลือที่เราใช้ปรุงอาหารนักเรียนนะ ใส่ไปเลยครับ เอาละมีแอลกอฮอล์นะครับมีน้ำเปล่าแล้วก็มีเกลือ แล้วก็คน คือถ้านักเรียนอยากคนสะดวกนะครับอยากให้มัน เกิดการละลายที่ดีเนี่ยก็ใส่แก้วก็ได้หรือใส่ถ้วยครับแต่อันเนี้ยครูเลือกที่จะใส่จานเพราะว่าอยากให้เห็นชัดเจนว่า สารละลายที่ครูกำลังทำเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายมีแค่3ชนิดนี่เอง เอาละ ตอนนี้สารละลายก็เกิดการละลายเข้ากันแล้วนะ อันนี้เป็นกระดาษปกติใช่ไหมลูก กระดาษธรรมดานะครับเราจุดปกติเนี่ย ก็เกิดการเผาไหม้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดครูได้จุ่มสารละลายที่ครูได้เตรียมไว้นักเรียนคิดว่าจะเกิดการเผาไหม้ไหม มาดูกันครับ นะจุ่มไปเลยครับเปียกๆเห็นไหม ดูนะครับว่ากระดาษนี้จะเกิดการเผาไหม้ไหม จะกลายเป็นขี้เถ้าไหม โอ้โห เป็นไงครับ เผาไหม้นักเรียนนะก็คือติดไฟนะลูกแต่ว่า กระดาษไม่เกิดการเผาไหม้ครับ โอ้โหเป็นไง อีกรอบก็ได้อีกรอบ กระดาษธรรมดานะเนี่ยจุดติดไฟนะครับเนี่ย จุดติดไฟ แต่ถ้าเกิดเราจุ่มลงไป สารละลายที่ครูได้ทำการผสมเมื่อสักครู่นี้เลย นะครับผสมด้วยการละลายคนเข้ากันแค่นี้เอง แล้วมาดูว่ากระดาษนี้ จะเกิดการเผาไหม้หรือไม่ อู้ รอเลยครับปรบมือ ถ้าคุณนำวัสดุที่เป็นกระดาษเหมือนกันนะครับมาทดลองแบบนี้นักเรียนคิดว่าจะเผาไหม้ไหม นี่ครับ ธนบัตร100 บาทนะครับแบงค์สีแดงนี้ เอาละจุ่มลงไปเลย โอ้ มา1 2โอ้โห เผาไหม้อย่างรวดเร็ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับกระดาษ ธนบัตรยังคงเหมือนเดิมครับโอ้โหเป็นไง เอาละครับมาดูการทดลองนี้นิดนึงครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรสารละลายที่คุณครูได้นำกระดาษนะครับมาจุ่มเนี่ยเกิดจากแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับที่ทำให้ติดไฟนะครับแล้วก็น้ำเปล่าที่ผสมเข้าไปเนี่ยมันทำให้ไปเคลือบบริเวณที่มีแอลกอฮอล์ครับทำให้ติดไฟแต่กระดาษไม่เกิดการเผาไหม้ แล้วเกลือช่วยอะไรใช่ไหมครับเกลือที่ผสมลงไปเนี่ยจะช่วยทำให้ธนบัตรเนี่ย ถูกเผาไหม้แล้วมองเห็นเป็นเปลวไฟ นะครับเพราะฉะนั้น3สารชนิดนี้ผสมเป็นสารละลายทำให้กระดาษเกิดการเผาไหม้แต่ไม่ถูกเผาไหม้เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการทดลองที่ต้องบอกว่าครูพยายามที่จะ ไม่ได้ว่าอิงในหนังสือมากนักนะครับก็ การทดลองอันไหนการสาธิตอะไรที่มันพอที่จะเกี่ยวข้องหรือว่าหยิบโยงเข้ามาได้เนี่ยครูก็พยายามที่จะนำเข้ามาเพื่อให้มันเกิดความหลากหลายแล้วก็ความตื่นเต้นในการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้นนะครับ ใครที่จะ ไปทำการทดลองที่บ้านนะนักเรียนต้องบอกว่าให้ระวังเลยนะครับให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองพ่อแม่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่า เป็นการใช้ความร้อนนะครับมีไฟมีแอลกอฮอล์เนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายต่อนักเรียนได้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับท้ายบทของเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และไม่ได้อันนี้จริงมีเยอะนะครับเดี๋ยวครูจะตัดเป็นข้อ1และข้อ2พอนะครับ1และข้อ2ส่วนข้อ2เนี่ยให้ถึงแค่ 2.5 เลยมาดูกันที่ข้อ1ครับนักเรียนการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ แตกต่างจากการเปลี่ยนแปลง ผันกลับไม่ได้ อย่างไรผันกลับได้ก็คือสารสามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้ครับ และสารมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นสารใหม่เลย ส่วนผันกลับไม่ได้ก็คือสารเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสารใหม่แล้วไม่สามารถกลับเป็นสารเดิมได้นั่นเองครับ ข้อ2ครับ การเปลี่ยนแปลงต่อไปนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือผันกลับไม่ได้ 1. นำน้ำผลไม้ไปแช่ ช่องแช่แข็งแล้วน้ำผลไม้แข็งตัว แบบนี้เกิดการอะไรครับ เปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้นั่นเองนะครับ เพราะอะไร เพราะเป็นการเปลี่ยนสถานะนั่นเองจากของเหลวเป็นของแข็งครับเดี๋ยวพอไปตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิ ที่มันได้รับความร้อนก็จะกลายเป็นของเหลวเหมือนเดิม นะข้อ 2.2 ครับจอดจักรยานทิ้งไว้แล้วเกิดสนิมบริเวณที่มันเป็นโลหะ นะเกิดสนิมนะ แบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไหนครับ ผันกลับไม่ได้นั่นเองเพราะสนิมนะครับเกิดจากโลหะที่ทำปฏิกิริยาออกไซด์นะครับระหว่างน้ำกับอากาศทำให้เกิดสนิมกัดกร่อนไม่สามารถกลับมาเป็นเหล็กหรือว่าเป็นสารเดิมได้แล้วเหตุการณ์ที่3ครับนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาหลอม นะมาหลอมแล้วนำมาทำเป็นถุงขยะ แบบนี้ผันกลับได้ไหมคำตอบคือผันกลับได้นะครับ เพราะว่า ลักษณะของการนำพลาสติกมาที่ใช้แล้วเนี่ยมาหลอมเนี่ยก็คือเป็นการหลอมเหลวนั่นเองนะครับเดี๋ยวพอมัน เย็นแข็งตัวขึ้นมามันก็กลับมาเป็นสถานะเดิมแบบนี้ผันกลับได้นะครับ เหตุการณ์ที่4ครับ ใบไม้เปลี่ยนสีจากเขียวเป็นน้ำตาล ลักษณะเหมือนเป็นใบไม้ที่แบบว่าเหี่ยวหรือว่าตายแล้วใช่ไหมครับแบบนี้ผันกลับไม่ได้ครับ นะเพราะว่าเกิดเป็นสารใหม่ไปแล้วนะครับแบบนี้ผันกลับไม่ได้ เหตุการณ์ที่5ครับนำไข่ไปทอดเป็นไข่ดาวหรือว่าไข่เจียว ตัวอย่างคล้ายๆกับคลิปที่แล้วใช่ไหมครับคำตอบก็คือผันกลับไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าไข่ดาวที่ดิบ กลายเป็นไข่สุกไปแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นสารใหม่ไม่สามารถกลับมาเป็นสารเดิมได้นั่นเองสถานการณ์ต่อไปครับตอบคำถามข้อที่3และ4สถานการณ์นี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนอ่าน ทำความเข้าใจก่อนจากภาพแล้วก็โจทย์ จากภาพและเหตุการณ์1ถึง4นะครับอยากให้นักเรียนกด หยุดหรือว่ากด pause ไว้นะครับเพื่ออ่านเหตุการณ์นี้ จากหนังสือหรือจากหน้าจอนี้ก็ได้เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนอ่านเหตุการณ์แล้วพอจะนึกภาพตามเห็นภาพเหมือนที่ตัวอย่างให้มาหรือเปล่านะครับไปดูคำตอบครับเขียนแผนภาพการเปลี่ยนสารที่ใช้ในการทำงานของตู้เย็นนะครับ ก็คือเป็นของเหลวนะครับเปลี่ยนเป็นแก๊ส แล้วก็มีลูกศรชี้กลับไปกลับมาได้นะครับ นะโดยลูกศรข้างบนเนี่ย ของเหลวเป็นแก๊สเนี่ยก็คือถูก อัดด้วยความดันอันนี้เป็นแผนภาพคำตอบข้อ3ข้อ4ครับนักเรียนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดในข้อ3เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้หรือไม่ได้เพราะอะไร คำตอบคืออะไรครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ผันกลับได้นั่นเองดูจากลูกศรก็รู้เลยว่าจะเปลี่ยนเหลวไปเป็นแก๊สหรือเปลี่ยนแก๊สมาเป็นเหลวก็ยังได้เลยนะครับแบบนี้ถือว่าผันกลับได้โอเคครับนักเรียนสำหรับเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะครับก็มีประมาณนี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และผันกลับไม่ได้ต่อไปครับนักเรียนเป็นเรื่องของการบ้านแล้วโอเค นักเรียนอาจจะสงสัยหรือว่าอาจจะบ่นแล้วว่าทำไมมีการบ้านทุกคลิปเลยแต่คุณครูก็เชื่อว่าการบ้านที่คุณครูให้ไปเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เกินความสามารถแล้วก็ไม่ได้เกินในเนื้อหาที่คุณครูได้ออกเลยนะครับ สำหรับการบ้านในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ใช่การสาธิตแล้ว นะครับไม่ใช่การทดลองส่งมาเป็นคลิปแล้วไม่ใช่แล้วแต่ใครที่ยังไม่ได้ส่งก็สามารถส่งย้อนหลังมาได้นะครับครั้งที่1 2 3นะ การบ้านในสัปดาห์ที่4นี้นะครับให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับนักเรียนคนที่มีหนังสือนะครับดู แบบฝึกหัดข้อสอบนะครับ หน้าที่ 145 นะครับ ตั้งแต่ข้อที่ 18 จนถึงหน้า 148 นะครับ ข้อที่ 30 ไม่เยอะนะนักเรียน หน้า 145 ถึง 148 เป็นข้อสอบครับ ข้อสอบข้อที่ 18 ถึงข้อที่ 30 เท่านั้นเอง จะเป็นเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสารนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ ใครที่ไม่ได้มีหนังสือนะ ข้อ 1 ข้อ 18 ตอบอะไร 19 ตอบอะไร ถึงข้อ 30 ตอบอะไร แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มของกลุ่มเรานะครับ ส่วนใครที่ไม่มีหนังสือ เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายภาพข้อสอบนี้ลงในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะดูเป็นโจทย์แล้วนักเรียนก็ตอบลงไป เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะมาเฉลยก่อนเข้าเนื้อหาเหมือนทุกๆสัปดาห์นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้นักเรียนทำข้อสอบนะครับ หน้า 145 ถึง 148 ข้อ 18 ถึงข้อ 30 ทำลงในสมุดก็ได้ ใครที่ไม่มีหนังสือนะครับ ใครที่มีหนังสือก็กาหรือว่าวงลงในหนังสือก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เนื้อหาก็มีประมาณนี้ หวังว่านักเรียนจะสนุกและมีความสุขไปกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้